สวัสดีครับ พบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับ เราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองคำในสัปดาห์หน้ากันครับว่ามีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำบ้างนะครับ มีปัจจัยอะไรที่จะต้องเฝ้าระวังบ้างนะครับผมแล้วก็ทองคำเนี่ยมีแนวโน้มในการหลุด สองพันเก้าร้อย หรือไม่นะครับ มองกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมพีระพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
บันดาลโชคลาภความรักประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนา สู่การบูชา ลักษมีคเนศบูชาทองคำแท่งพระแม่ลักษมี และทองคำแท่งพระพิฆเนศคู่กันเพื่อเสริมให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหก และ หนึ่ง กรัม เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาติดตามกันในส่วนของภาพรวมราคาทองคำล่าสุดกันก่อนครับ ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สาม มีนาคมนะครับ จนถึงวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบสั้นนะครับผมนะฮะ เปิดตลาดวันจันทร์นะครับ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ในวันอังคารนะครับ เป็นวันที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงสุดในระหว่างสัปดาห์นะครับ ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ครับ รูปพรรณขายออกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่น่าเสียดายครับ ในช่วงของท้ายสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในช่วงของวันศุกร์ครับ บ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับ เราจะเห็นในส่วนของราคาทองคำแท่งล่าสุดเนี่ยขายออกราวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ้างอิงสมาคมค้าทองคำ ทองคำรูปพรรณครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประกอบกับในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ แต่ว่ายังไม่สามารถผ่าน สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ไปได้นะครับ ทำให้สถานการณ์ราคาทองโลกล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็กลับมาเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ในกรอบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบ และตอนนี้เองครับ Gold Spot เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ ในส่วนของราคาทองไทยตอนนี้ก็ถือว่าราคาทองไทยเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หากอ้างอิงในส่วนของราคาเรียลไทม์นะครับ จากนี้เราจะมาดูกันต่อครับว่ามีปัจจัยอะไรที่จะมาเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองคำบ้างครับ ไปต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของสถิติราคาทองคำในประเทศกันก่อนนะครับ ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ราคาทองคำจากจุดเริ่มต้นประมาณหลักพันนะครับ ตอนนี้เข้าสู่หลักหมื่นครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก่อนที่จะมีการย่อตัวนะครับ ราคาขายออกล่าสุดเนี่ยจะเคลื่อนไหวแถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ในช่วงของราคาล่าสุดนะครับผมนะฮะ นี่ก็คือภาพรวมของทองไทยที่ยังคงบ่งบอกว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หากเราดูในส่วนของตัวเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกเนี่ยก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป้าที่เขามองเนี่ยอย่างน้อยๆเราน่าจะเห็น สามพัน เนี่ยเป็นที่แน่ชัดแล้ว แต่มีบางโบรกนะครับมองไปถึง สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสามร้อย นะครับ ได้ได้แก่นะครับในส่วนของ Goldman Sachs เองนะครับธนาคาร ยู บี เอส เองนะครับที่มองไว้ที่ สามพันสองร้อย นะครับฉะนั้นทองคำโลกเนี่ยยังไปต่อได้อีกไกลนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีการพักยกลงมาบ้างนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังมองว่าทองคำนะครับจะมีการย่อและเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมนะครับที่สถานการณ์ราคาทองโลกและก็เหล่าวานิชธนกิจนะครับมองอยู่ตอนนี้ก็คือทองยังไปได้ต่อนั่นเองนะครับหากเราดูในส่วนของ Gold Seasonal ทองคำนะครับแน่นอนนะครับว่านะครับช่วงต้นปีเปิดปีใหม่มาเนี่ยจะเป็น period ในการที่เหมาะสมแก่การเข้าซื้อทองคำเลยเราจะเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับเกือบทุกๆปีนะครับในหลายๆปีเนี่ยราคาทองคำมักจะขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับผมแล้วก็จะขึ้นยาวๆมาจะถึงช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะจะถึงเข้าสู่ cycle ของการพักตัวลงบ้างนะครับจะเห็นจากกราฟเนาะนะครับผมนะก็จะเป็น cycle ของเขาแหละที่มีการพักตัวซะส่วนใหญ่นะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาถึงมีนาคมนะครับผมนะฮะหากใครยังไม่มีทองในช่วงของต้นปีนะครับหากมีการย่อลงมานะครับในโซนนี้นะครับผมผมก็มองว่าเฮ้ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราแบ่งไม้เข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่ราคาทองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการพักตัวนะครับใกล้เคียงกับช่วงประมาณต้นปีนั่นเองนะครับให้เราเก็บทองกันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะครับส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเห็นได้เด่นชัดที่สุดนะครับในช่วงของไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ที่เปอร์เซ็นต์การขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว seasonal ทองคำนะครับที่ปกติแล้วนะครับก็จะเป็น period ที่เกิดขึ้นบ่อยๆนั่นเองนะครับก็นำมาฝากนะครับสำหรับในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนครับและที่สำคัญเลยก็คือนะครับภาพรวมเนี่ยในสิบปีย้อนหลังเนี่ยเจ็ดในสิบครั้งส่วนมากเนี่ยทองคำเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับไปจนถึงปลายปีนะครับฉะนั้นหากใครยังไม่มีทองต้นปีนะครับผมหากมีการย่อลงมา พัน ถึง สองพัน ถึง สามพัน เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะแบ่งไม้ในการเข้ารับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นในช่วงท้ายปีเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสิบปีล่าสุดเลยทีเดียวนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยจากต้นปีนะครับเราจะเห็นประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ จนจุดสูงสุดเนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเราเห็นแกลบของราคาทองโลกเนี่ยประมาณ สามร้อย ดอลลาร์แล้วที่ปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ทองไทยเนี่ยนะครับก็ไม่แพ้กันเลยนะครับราคาทองไทยนะครับเราจะเห็นแกลบอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทก่อนที่จะมีแนวโน้มปรับตัวย่อลงมานะครับพักฐานอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับและแน่นอนครับว่าทองคำเนี่ยนะครับ ยังคงได้รับปัจจัยหนุนนะครับเชิงบวกจากการขึ้นภาษีของคุณทรัมป์นั่นเองแต่แน่นอนครับว่านะครับการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับแน่นอนจะมีการพักตัวบ้างนะครับผมนะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยติดแนวต้านอยู่แถวแถวประมาณสัก สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนาะถ้าโซนนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมแน่นอนครับว่าก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับเพราะว่ามันยังบ่งบอกว่าขาบายเนี่ยยังคง นะครับไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับผมนะการที่ขา buy จะกลับมาแข็งแกร่งได้อีกระลอกนึงเนี่ยผมมองว่าเขาจะต้องไปยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ให้ได้ก่อนนะครับและที่สำคัญเลยก็คือคืนนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยจะจับตาในส่วนของตัวเลข Non-Farm นะครับหรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั่นเองซึ่งคืนนี้นะครับถือว่านะครับตัวตลาดเนี่ย forecast ไว้มากเหลือเกินว่าการจ้างงานเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะครับจากเดือนก่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับแล้วก็อัตราว่างงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะครับตัวเลขการจ้างงานสูงแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ในส่วนของภาพรวมดอลลาร์นะครับพลิกกลับมาแข็งค่าได้และก็อาจจะกดราคาทองคำให้ปรับตัวลงได้นะครับแต่กลับกันหากตัวเลขนะครับสวนคาดการณ์นะครับกลับกลายเป็นว่านะครับการจ้างงานเนี่ยนะครับออกมาแย่เลยตัวนี้ต่างหากนะครับก็จะไปหนุนทำให้เฟดเนี่ยนะครับเพิ่มโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าและก็หนุนราคาทองคำกันต่อไปนั่นเองนะครับฉะนั้นคืนนี้นะครับก็จะให้มาติดตามกันในส่วนของ Non-Farm เนาะว่าจะเบรก สองพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นขาขึ้นได้อีกระลอกหนึ่งได้หรือไม่หรือหลุด สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับเพื่อทำจังหวะพักตัวนะครับผมนะฉะนั้น key นี้ key หลักแล้วก็ key แนวรับแนวต้านรับสำหรับวันนี้เลยนะครับผมและแน่นอนครับว่าตลาดนะครับยังคงรอนะครับในเรื่องของแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดต่อนะครับในช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยนะครับสรุปแล้วนะครับปีนี้จะมีแววในการลดดอกเบี้ยหรือไม่นะครับถ้าหลายๆท่านเนี่ยนะครับบ่งบอกว่าเฮ้ยนะครับการลดดอกเบี้ยเนี่ยในปีนี้น่าจะยังไม่เห็นนะดอลลาร์อาจจะแข็งค่ามาได้และทองน่าจะปรับตัวย่อแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยหลายๆท่านเนี่ยแง้มออกมาว่าเฮ้ยน่าจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งถึงสองครั้งนะตรงนี้ต่างหากครับจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์มีโอกาสอ่อนและทองอาจจะปรับตัวขึ้นได้ฉะนั้นคืนนี้นะครับมีตัวเลขใหญ่นะครับสองตัวเลย Non-Farm ด้วยนะครับแล้วก็แถลงการของเฟดด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องจับตากันต่อนะครับแน่นอนครับว่าในช่วงนี้นะครับทรัมป์เนี่ยมีการกลับไปกลับมาเดี๋ยวขึ้นภาษีเดี๋ยวไม่ขึ้นนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมมองว่านะครับนักลงทุนเนี่ยยังกังวลในเรื่องของสงครามการค้าของอเมริกาอยู่นะครับแม้ว่าสหรัฐเนี่ยตัดสินใจเลื่อนเวลานะครับในการเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากแคนาดาและเม็กซิโกเนี่ยออกไปหนึ่งเดือนแต่ยังคงมีแผนที่จะเรียกเก็บภาษีจำนวนมากจากการและการที่สหรัฐเนี่ยจะเรียกเก็บภาษีนะครับต่อสินค้าจากจีนด้วยแคนาดาเม็กซิโกนะครับสิ่งผลส่งผลให้จีนและแคนาดานะครับก็ออกมาตอบโต้เช่นกันนะครับผมนะขณะที่เม็กซิโกเนี่ยก็เตรียมประกาศในการตอบโต้นะครับในวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมนะนะครับตรงนี้ระวังให้ดีนะครับผมนะอีกทั้งในส่วนของสหรัฐเนี่ยก็จะเริ่มใช้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้นะครับกับทุกประเทศเลยนะครับผมที่จะเก็บภาษีต่อสินค้า นำเข้าจากสหรัฐตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนนะครับหากภาพนี้ยังมีอยู่นะครับแน่นอนครับว่าตลาดทองคำเนี่ยนะครับยังคงได้รับแรงหนุนเชิงบวกนะครับในแรงซื้อนะครับในหลายๆประเทศในเหล่าเซ็นทรัลแบงก์ทั่วโลกนะครับแต่กลับกันนะหากในส่วนของภาพรวมนะครับในมาตรการภาษีมันอ่อนค่าลงนะครับหรืออเมริกานะครับตัดสินใจเปลี่ยนใจละไม่เก็บละอะไรแบบนี้นะครับเห็นมาบ่อยๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัจจัยที่จะมากดดันต่อทองคำเป็นระยะระยะได้นะครับสิ่งที่จะต้องจับตากันต่อคีย์หลักก็คือนี่แหละฮะเรื่องสงครามการค้านี่แหละนะครับประเด็นหลักนะครับแล้วรองลงมาก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสัปดาห์หน้ามีอะไรที่จะต้องติดตามกันบ้างนะครับหนึ่งเลยวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่จาก เจ โอ แอล ที เอส นะครับวันที่ สิบสอง มีนาคมเวลาทุ่มครึ่งนะครับจะมีในส่วนของ Core ซี พี ไอ นะครับ Core พี พี ไอ อีกในวันที่ สิบสาม มีนาคมจับตาดูให้ดีนะครับผมนะฮะว่ามันสะท้อนเงินเฟ้อสูงหรือต่ำนะครับผมนะแน่นอนถ้าเกิดสะท้อนเงินเฟ้ออย่างสูงแบบนี้นะครับอเมริกาก็จะลดดอกเบี้ยได้ช้าลงนั่นเองนะครับผมปัจจัยแบบนี้ก็จะทำให้ในส่วนของทองคำโดนกดนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อมันลดลงลดลงนะครับเป้าที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยก็จะมีสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่จะต้องบวกทองได้ด้วยนะครับผมนะวันที่ สิบสาม มีนาคมเวลาเดียวกันครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ช่วงเวลาทุ่มครึ่งวันที่ สิบสี่ ช่วงวันศุกร์ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเม็กซิกันนี่เป็น list ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ High Effect ต่อตลาดนะครับที่คัดมาให้แล้วนะครับก็นะครับก็ติดตามกันต่อเนาะช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะมีตัวเลข forecast ออกมานะครับเราถึงจะรู้ว่าตัวเลข forecast มันเป็นลบหรือเป็นบวกต่อทองคำนะครับในส่วนของตัวตรงตอนนี้เองครับก็หากเราเอาเครื่องมือ เอ ไอ เนาะไปดึงข่าวจากทั่วโลกออกมาตอนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับข่าวเชิงลบของทองเนี่ยนะครับที่เป็นจำนวนข่าวเชิงลบเนี่ยยังเยอะพอสมควรเลยฉะนั้นเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยก็ยังเติบโตได้ในขีดจำกัดนะครับทองคำมันจะกลับมานะครับ เป็นบวกเนี่ยก็ต่อเมื่อมีข่าวเนี่ยหรือมีเปอร์เซ็นต์ในข่าว ทีดีต่อทองเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวสไปค์แบบนี้นะครับนะฮะเราจะถือว่าช่วงนั้นเนี่ยทองคำจะได้ปัจจัยหนุนค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้นะครับปัจจัยหนุนไม่ค่อยมีเนาะฉะนั้นทองนะครับเติบโตได้ในกรอบจำกัดมาต่อกันที่ในส่วนของมุมมองเทคนิคตอนนี้นะครับแน่นอนทองคำนะครับอยู่ใน bullish trend ในภาพรวมใหญ่หรือเทรนขาขึ้นเลยนะครับและยังเคลื่อนตัวเหนือกลุ่มนะครับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายด้วยนะครับแม้ว่าจะมีการย่อสลับลงมาแถวเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันแต่ก็ยังไม่หลุดนะนะครับอย่างไรนะครับผมนะฮะก็ยังคงบ่งบอกว่าขาบายในระยะนี้เนี่ยมันยังไปได้อยู่นะนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะติดแนวต้านอยู่ที่ผมบอกแหละ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยถ้ายังเบรกไปไม่ได้แน่นอนครับว่าทองคำมันก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ยังไม่ไปไหนนั่นเองนะครับก็อาจจะระมัดระวังนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ถ้ายังเบรก สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยอาจจะมีการเทขายสลับออกมาได้นะครับแต่นะครับหากเบรก สองพั เก้าร้อยสามสิบ เราจะเห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวอย่างน้อยๆนะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดีไม่ดีอาจลุ้น all time high ได้นะครับผมนะก็จะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อนั่นเอง ส่วนแนวรับมีอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นี่แหละ ถ้าหลุดไม่ได้จากโซนนี้นะครับ ถือว่าจะเริ่มเสียทรงบ้างแล้ว แล้วก็น่าจะกลับไปพักฐานต่อนะครับ อย่างน้อยๆเราอาจจะเห็นประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อยสามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับราคาทองคำนะครับผมนะใน time frame รายหนึ่งวันเห็นไหมครับมีการปรับตัวขึ้นระหว่างทางการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนจะมีการจังหวะการพักตัวนะครับเราเห็นการพักตัวนะครับอย่างเด่นชัดเลยก็คือในช่วงของนะครับเลือกตั้งอเมริกานะครับในช่วงของปลายปีที่แล้วเนาะที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับโดนทุบลงมาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์นะครับผมนะฮะแล้วก็อาจจะมีการพักตัวในช่วงของปลายเดือนธันวาเล็กน้อยนะครับผมและตอนนี้เองก็เป็นช่วงของการพักตัวนะครับผมนะฮะแต่ทุกอย่างนะครับการพักตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยปรับตัวทำไฮใหม่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจะสังเกตเห็นนะครับผมว่าทองคำนะครับพักตัวเสร็จนะครับเขาจะทำ all time high ใหม่เรื่อยๆผมก็ยังวงเออยังหวังว่านะครับทองคำเนี่ยนะครับช่วงนี้ถ้ามีการพักตัวลงไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะในการเก็บของนะครับแล้วก็น่าจะจังหวะนะครับที่เขาเร่งนะครับจังหวะนะครับในการเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำถือว่านะครับเติบโตมาแล้วประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของราคาทองโลกถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะครับผ่านไปเพียงแค่สองเดือนเพียงเท่านั้นนะครับทองไทยนะครับก็ยังบ่งบอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแต่มีการพักยกนิดนึงนะครับหลังจากที่ไม่สามารถเบรกนะครับแนวต้าน สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับตอนนี้ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าราคาทองไทยนะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย สี่หมื่นหกพัน จะเอาอยู่หรือไม่นะครับถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการจะเห็น สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นสี่พัน ก็อาจจะตามมาได้นะครับผมแต่นะครับผมนะฮะแนวต้านก็อย่างที่บอกครับเบรก สี่หมื่นเจ็ดพัน ไปได้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นแปดพัน ในอนาคตได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับทางเทคนิคของตลาดทองคำนะครับนี่ก็คือในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับผมแน่นอนครับว่านะครับหากราคาทองคำปิดต่ำกว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะครับและไม่สามารถยืนเหนือ สองพันเก้าร้อย ได้เนี่ยก็อาจจะผลักดันให้ราคาทองลงไปถึง สองพันแปดร้อยหกสิบ ในเบื้องต้นนะครับและหากหลุดโซนนี้เราอาจจะเห็นประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ ได้นะครับกรณีทรงตัวแน่นอนนะครับราคาทองเนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันแปดร้อยสามสิบ ในระยะนี้ก่อนนะครับในกรณีขาขึ้นนะครับราคาทองจำเป็นจะต้องทะลุ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับฉะนั้นแนวต้านนะครับสำหรับวีคหน้านะครับมองว่า สองพันเก้าร้อยสามสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับแนวรับนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สองพันแปดร้อยหกสิบ ถึง สองพันแปดร้อยสามสิบ ราคาทองไทยนะครับแนวต้าน สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับแนวรับครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ้างอิง Gold Spot โลกนั่นเองนะครับผมมาต่อกันทางเทคนิคกันหน่อยนะครับผมนะแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยยังพยุงเหนือ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้นะครับแต่อยากจะให้จับตาตรงนี้นิดนึงนะครับเนื่องด้วยในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ Indicator นะครับกราฟแท่งเทียนตอนนี้ที่ปรับตัวร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องของดอลลาร์เนี่ยนะครับ หากเข้าไป test จุด range เส้นปะแถวๆนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการกลับตัวค่อนข้างสูงเลย ฉะนั้นคืนนี้เราจะมีข่าวในเรื่องของตัวเลข Non-Farm ถ้าตัวเลข Non-Farm นะครับบ่งบอกว่าตลาดแรงงานของอเมริกาเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ เราอาจจะเห็นในส่วนของดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะมีแท่งเขียวนะครับ rebound กลับขึ้นมาได้ ตรงนี้นะครับทองคำก็ระวังตัวให้ดีนะครับอาจจะโดนกดจากปัจจัยดังกล่าวได้นะครับแต่กลับกันเลยหากตัวเลขนะครับออกมาแย่นะครับผมดอลลาร์ยังมีโอกาสอ่อนต่อ ผมมองว่าทองคำเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนอยู่นะครับผมนะฮะเนื่องด้วยในส่วนของดอลลาร์ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเสียทรงจากเทรนขาขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็เป๋หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวด้วยนะครับฉะนั้นนะครับในระยะนี้ก็ยังมองว่าเฮ้ยดอลลาร์นะครับแม้จะมีการ แข็งค่านะครับแต่ผมมองว่าก็ยังเป็นการแข็งค่าชั่วครู่เพราะว่ายังกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดยังไม่ได้นะครับนี่ก็คือภาพรวมของดอลลาร์นะครับใน time frame รายหนึ่งวันนะครับดอลลาร์ time frame รายสี่ชั่วโมงล่ะเป็นยังไงนะครับภาพรวมก็ยังกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดไม่ได้นะครับก็มองว่าถ้าเกิดมีการ rebound ก็อาจจะเป็นการ rebound เพื่อปรับลงต่อนะครับฉะนั้นแต้มต่อยังมีต่อทองคำอยู่นั่นเองหากดอลลาร์เนี่ยไม่มีการ rebound ขึ้นในระยะนี้นะครับมาตัดกลับมาในส่วนของภาพรวมทองโลกนะครับตอนนี้นะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบสาม ดอล Time Frame Day ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะเราจะเห็นว่าหากเราย้อนหลังไปประมาณสักปีสองปีเนี่ยทองคำก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับให้จังหวะเขาพักตัวบ้างนะครับระหว่างการขึ้นย่อมมีการพักตัวนะครับและแน่นอนครับว่าล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นการพักตัวของราคาทองไปทำจุดต่ำสุดแถวๆ สองพันแปดร้อยสามสิบ ดอลนะครับก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยแบ่งเก็บของได้บ้างบางส่วนนะครับหากเราดูในส่วนของอิชิมุกุคลาวภาพรวมใหญ่นะกราฟแท่งเทียนยังเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายยังเคลื่อนอยู่บนกลุ่ม cloud ขาขึ้นด้วยลักษณะแบบนี้นะครับยังบ่งบอกว่าขา buy นะครับยังคงได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับกับการหากกราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆแบบนี้นะครับมันจะบ่งบอกว่าขาลงเนี่ยนะครับได้เปรียบตลาดนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ขาลงนะครับก็จะทำลงต่อไปนั่นแหละนะครับผมฉะนั้นช่วงนี้เราจะเล่นนิยมเล่น sell แต่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับภาพรวมใหญ่ถือว่าซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าซื้อแล้วนะครับราคาก็ปรับตัวขึ้นไปเพราะว่ายังยืนเหนืออยู่บน cloud และก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเส้นแนวรับนะครับถ้าเกิดมีการพักตัวลงมาลึกๆจริงนะครับแนวรับแรกจะอยู่แถวๆประมาณเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับอีกแนวรับหนึ่งก็อยู่ที่แถวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับอีกแนวรับหนึ่งอยู่ที่แถวประมาณสัก สองพันหกร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นเขา test เส้นค่าเฉลี่ยแค่ห้าสิบวันและหนึ่งร้อยวันเนาะฉะนั้นเราประเมินแค่นี้ก่อนละกันว่านะครับถ้าลงมาลึกจริงๆเรามองว่าน่าจะ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับผมแต่ถ้าในระยะนี้ยังประคองเหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวได้ก็ยังไม่มีโอกาสในการเห็นการพักตัวนะครับตัดกลับมาในส่วนของภาพรวม Time Frame รายสี่ชั่วโมงนะครับ Time Frame รายสี่ชั่วโมงเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับใครที่เทรดนะครับในระยะนะครับสั้นนะครับผมนะในระยะยาวในระยะกลางนะครับก็ยังบ่งบอกว่าตอนนี้เฮ้ย มันก็ พยายามจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวไปได้นะครับผมนะถ้ายืนเหนือเส้นสีเหลืองสีม่วงแบบนี้ได้นะครับก็ยังบ่งบอกว่าขา buy ยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับผมแต่กลับกันนะหากหลุดประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับถือว่าจะเสียทรงเพราะว่าหลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันและหนึ่งร้อย วัน แล้วก็หลุดจาก cloud กลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับด้วยฉะนั้นโอกาสที่เขาจะไป test แนวรับแรกนะครับที่อาจจะเห็นได้เร็วๆนี้ก็คือ สองพันแปดร้อยหกสิบ นะครับตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองวันได้สองร้อยวันได้นั่นเองนะครับผมนะเป้าอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับยังนะยังไม่มีสัญญาณขาลงนะฉะนั้นเป้าที่เขาน่าจะไปขึ้นไปน่าจะขึ้นไปได้ต่อนะครับผมนะขึ้นไปต่อนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ละฉะนั้นเรามาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับแนวต้านตอนนี้นะครับน่าจะไป test แถว สองพันเก้าร้อยสิบห้า และรอขึ้นต่อไปที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ตอนนั้นเราจะเห็นในส่วนของราคารับซื้อคืนนะครับประมาณการค่าเงินบาทจาก rate ประมาณปัจจุบันนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อย ในค่ำคืนนี้ในเบื้องต้นนะครับถ้าเบรกไปได้จะเปิดโอกาสให้ทองคำเนี่ยนะครับเห็นราวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับผมนะก็จะเป็นเป้าที่เรารอกันต่อไปนั่นเองนะครับใดๆจะเห็นข้างบนนี้ได้ก็ต้องทะลุ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ให้ได้ก่อนนะครับในส่วนของฝั่ง buy แน่นอนนะครับผมนะเราก็จะมีจุดซื้อแหละนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะครับหลายรอบแล้วนะครับที่ test ลงมาให้ซื้อนะครับผมนะถ้ายังประคองเหนือเส้นแนวรับดังกล่าวได้อาจจะเป็นจุดเข้าซื้อในระยะสั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีคนได้ของแล้ว สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หลายรอบแล้วแล้วก็ไปทำกำไรแถวๆประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ได้รอบหนึ่งแล้วนะครับผมนะฉะนั้น key แนวรับนะครับก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นี่แหละนะครับถ้าหลุดจากตรงนี้หมายถึงว่าหลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันและหนึ่งร้อย วันตรงนี้เปอร์เซ็นต์ขาลงจะกลับมาได้เปรียบตลาดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคลื่อนไหวใต้กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยใต้เคลื่อนไหวใต้กลุ่มใต้กลุ่ม cloud ด้วยนะครับเป้าอย่างน้อยๆสองเห็นแน่นอน สองพันแปดร้อยหกสิบ นะครับและเป้าอย่างลึกสุดนะครับก็อาจจะเห็นประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ นะครับก็จุดโซนนั่นแหละที่เขาหล่นลงมาให้ซื้อนั่นแหละใครไม่ได้ซื้อในช่วงนี้ถือว่าพลาดมากเลยนะครับผมเพราะว่าเขาหล่นมาตรง test เส้นค่าเฉลี่ยแนวรับสองเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันพอดีเห็นไหมนะครับนานๆเราจะเห็นการที่จะปรับตัวลงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะซึ่งไม่ได้เห็นบ่อยนะครับผมนะนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็ซื้อตามเส้นแนวรับตรงนี้แหละเส้นค่าเฉลี่ยนี่แหละนะครับสองร้อยวันห้าสิบวันหนึ่งร้อยวันนะครับถ้ายืนเหนือเส้นดังกล่าวได้ก็ rebound นี่แหละฮะแบบตอนนี้เองครับก็น่าจะค่อนข้าง rebound เพราะว่ายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับยังไม่หลุดเนาะฉะนั้นนะครับฝั่งขาลงเราจะมองลงต่อก็ต่อเมื่อหลุด สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมเป้าก็จะเห็น สองพันแปดร้อยหกสิบ ได้ สองพันแปดร้อยสามสิบ ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าประคองเหนือโซนนี้ได้นะครับแน่นอนเป้าของเขาเนี่ยจะไปรอพิชิตแนวต้าน สองพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วรอเบรกว่านะครับจะผ่านไหมถ้าผ่าน สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทมาแน่นอนนะครับนี่ก็คือกลยุทธ์การลงทุนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมองว่ายังไม่ใช่ขาลงทีเดียวนะครับจะเป็นขาลงก็ต่อเมื่อหลุด สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลงไปก่อนนะครับจะเข้าสู่การพักตัวนั่นเองนะครับนี่ก็คือภาพรวมในส่วนของราคาทองโลกมาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างนะครับค่าเงินบาทตอนนี้นะครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่แข็งค่าอยู่เลยนะครับตอนนี้บาทล่าสุดอยู่ที่แถวประมาณสัก สามสิบสามจุดหกห้า นะนะครับภาพรวมเงินบาทยังไม่สามารถกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวได้ตรงนี้อาจจะกดดันทำให้ในส่วนของราคาทองไทยนะครับเติบโตขึ้นช้านิดหนึ่งนะครับผมราคาทองไทยอาจจะไม่วิ่งเท่าไหร่ถ้าราคาทองโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าเจออิทธิพลของค่าเงินบาทกดเอาไว้นั่นเองนะครับฉะนั้นฝั่งเซลล์เนี่ยต้องกดปวดหัวนิดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่จะรอขายอยู่นะครับส่วนทองไทยแน่นอนนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันราคาทองคำก็ยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่แหละตอนนี้ราคาทองเป็นกลางนะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย ถึง ห้าร้อย นะครับนะฮะแน่นอนนะครับถ้ายืนเหนือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เป้า สี่หมื่นเจ็ดพัน ก็อาจจะเห็น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็อาจจะมานะครับแต่ถ้าหลุด สี่หมื่นหกพัน นะครับน่าจะเสียทรงนะครับตรงนี้เราอาจจะเห็นประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมนะครับภาพรวมสำหรับตลาดทองในสัปดาห์หน้านะครับก็ยังบ่งบอกว่าเฮ้ยถ้ายังประคองเหนือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ได้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้นะครับโมเมนตัมขาขึ้นน่าจะมีต่อนั่นเองนะครับแต่ถ้าหลุดนะครับนั่นบ่งบอกว่าวิการเสียทรงน่าจะมานั่นเองนะครับฉะนั้นผมจะตั้งให้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็นจุดคัดสำหรับใครที่เข้าซื้อนะครับโอเคนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบแล้วทั้งกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็ Fundamental ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันเช่นเคยครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง